คุณกิฟต์ครับอืมผมอยากทราบว่าคอลลาเจนเนี่ยมีแบ่งเป็นประเภทหรือเป็นชนิดบ้างไหมฮะ
ค่ะก็คอลลาเจนเองเนี่ยนะคะก็แบ่งเป็นหลายชนิดมากๆเลยนะคะในร่างกายคนเราเนี่ยมีประมาณ
อืมครับผม
ยี่สิบเก้า ชนิดเลยค่ะ
ยี่สิบเก้าชนิดนะฮะ
ค่ะแต่มีความสำคัญกับเราจริงๆเองเนี่ยประมาณแค่สี่ชนิด
อืม สี่ชนิดอ่า
แต่ว่าในสี่ชนิดนี้เองเนี่ยก็มีแค่ชนิดเดียวก็คือชนิดไทป์วันนะคะ
อืม อืม ไทป์ วันที่แบบว่าเราต้องพูดถึงเลยอ่า
ที่มี ค่ะที่มีความสำคัญมากที่สุด
ครับผม
ค่ะในร่างกายของคนเราเลยนะคะ
ครับผมเรียกว่าทำไมมันถึงสำคัญกับคอลลาเจนเนี่ย
ค่ะในไทป์วันเนี่ยค่ะก็เป็นคอลลาเจนที่อยู่ในผิวหนังแล้วก็ในกระดูกของคนเรานี่เองอะค่ะ
อืม ครับ อืมเอ๊ะผิวผิวหนังผมไม่แปลกใจนะเพราะว่ามันยืดหยุ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
กระดูกนี่จะเอาคอลลาเจนไปทำไมครับกระดูกนี่มันแข็งมากนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ค่ะคนส่วนใหญ่จะไม่ทราบว่าในกระดูกของเราจริงๆเนี่ยค่ะประกอบไปด้วยทั้งคอลลาเจนแล้วก็แคลเซียมอะนะคะเป็นเป็นหลักเลยแล้วคนก็ยังไม่ทราบอีกว่า
อืม อืมครับ ครับ อืม
คอลลาเจนตัวนี้ค่ะเป็นโครงสร้างหลักของเซลล์
ครับ อืม
ต่างๆใน ในกระดูกเป็นโครงสร้างของ
ครับ
shape ในกระดูกเลยอะค่ะ
ครับผมเรียกว่าคือมันมันยืดหยุ่นแต่ว่าเป็นโครงสร้างได้ทำไมถึงเป็นโครงสร้างได้ครับตัวคอลลาเจน
ซึ่งมีความแข็งแรงมาก คืออย่างนี้ค่ะตัวตัวคอลลาเจนเองเนี่ยเป็น เซลล์ที่มีความหนาแน่นสูงมากนะคะเป็นเกลียวพันกันสามเส้นเลยนะคะ
อืมอืม อืม
ซึ่งถ้ามีขนาดเท่ากับเหล็กเนี่ยนะคะ
อ่า
คอลลาเจนเนี่ยยังมีความแข็งแรงมากกว่าเหล็กอีกนะคะ
มีความแข็งแรงมากกว่าแต่ว่ามีความยืดหยุ่น
ใช่ค่ะ ยืดหยุ่นได้ด้วย
อืม
ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำไมว่าถ้าเรามีคอลลาเจนอยู่เนี่ยกระดูกถึงไม่หักเปราะง่าย
อืม อ๋อ
ค่ะ
ครับผมก็คือถ้ามีแคลเซียมอย่างเดียวมันก็จะหักเปราะง่าย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็คือถ้ามีคอลลาเจนเสริมเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็คือช่วยเสริมสร้างให้กระดูกเนี่ยมีความแข็งแรงซึ่งตัวคอลลาเจนเองเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ก็เปรียบเสมือนกับโครงสร้างของตัวกระดูกเลยนะคะไม่ใช่แค่แค่ดูเหมือนกับเป็นเป็นใช่เป็นโครงสร้างหลักของกระดูกค่ะ
ครับ เป็นแค่ส่วนเสริมไม่ใช่นะ อืมขนาดนั้นแสดงว่ามีความสำคัญมาก
ใช่ ค่ะ
ผมอยากรู้ว่าแล้วคอลลาเจนที่เขาพูดถึงกันเนี่ยส่วนมากแล้วมาจากไหนบ้างนะ
ค่ะก็จริงๆแล้ว
ผลิตจากมาจากอ่า
คอลลาเจนเนี่ยนะคะ มาได้จาก สัตว์หลายชนิดมากๆเลยโดยเฉพาะ
อืมอืม
ปลาค่ะ
ปลา
คือหนังปลาหรือว่าเกล็ดปลาเนี่ย
อืม เกล็ดปลาอ่า
ค่ะก็
สัตว์บกมีไหมฮะ
สัตว์บกก็มีค่ะก็อย่างเช่นวัวหนังหนังวัวนะคะกระดูกวัวก็ได้ก็มีคอลลาเจนสูงเหมือนกัน
อืม เออเออ ครับ อืม
แล้วก็อาจจะมีส่วนของหนังหมูด้วยเหมือนกัน
อืมอันนั้นมาดูน่ากลัวนะแต่เราพูดถึงเกล็ดปลาดีกว่าคือส่วนมากจะผลิตจากเกล็ดปลาถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเรียกว่าผลิตจากเกล็ดปลาเนี่ยมีความปลอดภัยสูงมากกว่าเยอะเลยเพราะว่าปราศจากในส่วนของเชื้อโรคหรือว่า
อืม อืม เออเออ
อะไรต่างๆใช่ค่ะ
ไม่มีแบบฮอร์โมนอะไรแปลกๆปลอมขึ้นมา ครับผมแต่ว่าผมได้ยินมานะคือ
ค่ะ
เกล็ดปลาเนี่ยต้องเป็นเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกหายากมากๆก็เลยเพราะว่ามีราคาสูงนะใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้
ค่ะ
คุณกิฟไปเอามาจากไหนครับปลาชนิดเนี้ย
ค่ะอย่างนี้ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกเนี่ย
อืม
เป็นเอ่อเป็นเพียงเอ่อการประชาสัมพันธ์ marketing เท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเกล็ดปลาเนี่ยก็แบ่งออกได้เป็นเกล็ดปลาทะเลแล้วก็เกล็ดปลาน้ำจืดนะคะ
อ๋อเหรอ ครับ อืม เกล็ดปลาน้ำจืดได้ด้วย
ค่ะ
อืม
ซึ่งเองเกล็ดปลาน้ำจืดเองเนี่ยก็มีข้อดีเยอะนะคะเพราะว่าเกล็ดปลาทะเลเนี่ยบางคนที่แพ้อาหารทะเล
ครับ อืม อ่า
ก็ไม่สามารถที่จะทานได้
อ๋อ
ค่ะก็จะมีปัญหาเพิ่มเติมกันไปอีกค่ะ
นี่ถ้าพูดพูดถึงปลาน้ำจืดนี่ประเทศไทยนี่แน่นอนเลยนะเกล็ดปลาน้ำจืดนี่คือของไทยเราเอง
ของไทยเราเองค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
คือคอลลาเจนที่เขาที่นำมาบดมามาทำในกระบวนการอุตสาหกรรมเกล็ดปลาไทยเนี่ยนะใช่ไหมครับ
ค่ะเกล็ดปลาไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
แล้วก็มีประโยชน์ด้วย
ค่ะมีประโยชน์มากๆเลยซึ่งคนทั่วไปก็ไม่ทราบ
เออ นั่นน่ะสิ
<laughs> ค่ะ